สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับต้นวัชพืชที่มีชื่อว่าไมยราบกันค่ะ หลังจากที่เราพาไปรู้จักกับวัชพืชดาวกระจายไต้หวันกันแล้วนะคะ ใน EP 98 ของอาณาจักรพืชค่ะ และพอพูดถึงวัชพืชแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมองเป็นแง่ลบกันใช่ไหมล่ะคะ แต่วัชพืชที่มีชื่อว่าไมยราบนี้นะคะ ก็มีข้อดีไม่แพ้กับวัชพืชดาวกระจายไต้หวันเลยค่ะ ซึ่งเจ้าต้นไมยราบนี้ก็ยังมีความพิเศษที่ไม่เหมือนใครอีกด้วยนะคะ ถ้าอยากรู้จักกับต้นนี้แล้วนะคะ ก็ไปรู้จักกันเลย ความพิเศษของเจ้าวัชพืชที่ชื่อว่าไมยราบนี้นะคะ จะอยู่ตรงใบค่ะ เพราะว่าหากเรานำมือไปสัมผัสนะคะ หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยที่ถูกกับใบของมันแล้วนะคะ เจ้าต้นไมยราบก็จะหุบใบของมันทันทีเลยค่ะ เราจะเรียกลักษณะอย่างนี้ว่าการตอบสนองต่อสิ่งเร้าค่ะ หรืออาจเรียกได้ว่าเป็นกลไกการป้องกันตัวของไมยราบนั่นเอง การหุบใบของไมยราบนี้นะคะ เกิดจากการที่ไมยราบเนี่ยมีกลุ่มเซลล์หนึ่งที่มีความไวสูงนะคะ ต่อสิ่งเร้าที่มาเข้ามากระตุ้นค่ะ อย่างการสัมผัสก็จะทำให้เกิดแรงดันเต่งนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วที่เซลล์บริเวณใบนะคะ จะสูญเสียน้ำให้กับเซลล์ข้างเคียงนะคะ จึงทำให้ใบหุบลงทันทีเลยค่ะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ น้ำก็จะแพร่เข้ามาที่ใบเหมือนเดิมค่ะ ทำให้ใบเนี่ยสามารถกลับสู่สภาพเดิมได้ และแม้ว่าใบของมันนะคะ จะกลับสู่สภาพเดิมได้ก็ตามนะคะ แต่มันก็ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหนื่อยเป็นเหมือนกันนะ ลองคิดดูนะคะ หากเราไปแหย่เล่นน้องไมยราบบ่อยๆเนี่ย มันก็จะหุบใบกางใบบ่อยๆใช่ไหม มันจะต้องใช้พลังงานนะคะ ก็เหมือนกับคนเราเนี่ย เวลาออกกำลังกายกางแขนหุบแขนไปเรื่อยๆนะคะ เราก็เหนื่อย พืชก็เช่นกันค่ะ ฉะนั้นก็อย่าแกล้งน้องบ่อยๆนะ ต่อมาเรามาดูประโยชน์หรือว่าสรรพคุณของเจ้าต้นไมยราบกันดีกว่าค่ะ ในส่วนของรากต้นไมยราบนะคะ จะช่วยแก้ไอ ขับเสมหะ แก้หลอดลมอักเสบเรื้อรัง บำรุงกระเพาะอาหาร ระงับประสาท ขับปัสสาวะ และแก้ริดสีดวงทวารค่ะ ส่วนของลำต้นนะคะ จะขับปัสสาวะ แก้ทางเดินปัสสาวะอักเสบ ขับโลหิต ส่วนใบของไมยราบ แก้ลิ่ม งูสวัด โรคพุพอง หรือว่าไฟลามป่าค่ะ และทั้งต้นของเจ้าไมยราบนะคะ ช่วยแก้ทางเดินปัสสาวะอักเสบ แก้นอนไม่หลับ แก้ผื่นคัน แก้ตาบวมเจ็บ แล้วก็แก้แผลฝีค่ะ เป็นไงล่ะคะทุกคน เป็นแค่วัชพืชนะคะ กลับมีความพิเศษแล้วก็ประโยชน์ได้ถึงขนาดนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นวัชพืชอะไรก็ตามนะคะ เราก็ไม่ควรมองข้าม เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราอาจจะพลาดอะไรไปอีกเยอะเลยล่ะ แล้วก็อย่าปล่อยให้วัชพืชมากเกินไปนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยข้อเสียก็อาจจะมากกว่าข้อดีก็ได้นะ เอาละค่ะ ส่วนเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย